ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อที่การหาหรมหรือตัวหารร่วมมากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการหาหรมหรือตัวหารร่วมมากในวิธีที่2นะคะ การแยกตัวประกอบนั่นเองนะคะ การหาหรมโดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบเนี่ยนักเรียนเคยเรียนผ่านมาแล้วนะคะ การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนให้อยู่ในรูปของผลคูณของจำนวนเฉพาะนั่นเองนะคะ การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนให้อยู่ในรูปของผลคูณของจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มีค่ามากกว่า1ที่ไม่มีตัวใดเลยหารมันลงตัวนอกจาก1และตัวมันเองนะคะ ที่เราเคยเรียนผ่านมาแล้วสำหรับตัวอย่างที่1ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการหาหรม ของ 16 20 และ 24 โดยการแยกตัวประกอบนะคะ ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะสำหรับการหาหรมของ 20 ขอโทษค่ะ การหาหรมของ 16 20 และ 24 โดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ เราก็จะมาแยกตัวประกอบของ 16 ก่อนเลยนะคะ การแยกตัวประกอบของ 16 เนี่ย เราก็ต้องพิจารณาขั้นตอนแรกเลย เราลองพิจารณาดูก่อนว่า 16 สามารถแยกออกเป็นเลขที่ เลขอะไรก็ได้ที่เราคุ้นเคยนะคะ ที่คูณกันแล้วได้ 16 มีอะไรบ้าง อย่างเช่นเป็น 4 คูณ 4 นั่นเองนะคะ 4 คูณ 4 ก็จะมีค่าเป็น 16 แต่ว่า 4 เนี่ยยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแยกต่อนะคะ 4 สามารถแยกออกมา ได้เป็น 2 คูณกับ 2 2 คูณกับ 2 ได้ 4 ตัวหน้านี้นะคะ ส่วน 4 ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แยกออกมากลายเป็น 2 คูณ 2 นะคะ 2 คูณ 2 ตัวนี้ก็จะได้ 4 ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้น 16 แยกออกมาแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็น 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะไปดูในส่วนของ 20 นะคะ 20 เมื่อเราแยก 20 ออกมาแล้ว 20 เลขที่เราคุ้นเคยเนี่ยก็คือเป็น 2 คูณกับ 10 ถูกไหมคะ 20 เลขที่เราคุ้นเคยก็คือ 2 คูณ 10 2เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องแยกเราก็จะมาแยก10 10เนี่ยแยกออกมาได้เป็น2คูณกับ5นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น20เมื่อแยกออกมาเสร็จแล้วก็จะได้เป็น2คูณ2คูณ5นั่นเองนะคะ สำหรับ24ก็เช่นเดียวกันนะคะเมื่อเราแยก24ออกมาเสร็จแล้วนะคะ24แยกได้เป็น2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ3นะคะอันนี้ก็คือวิธีการแยกตัวประกอบของ16 20และ24นะคะแยกตัวประกอบของ16ออกมามีค่าเป็น2คูณ2คูณ2คูณ2แยกตัวประกอบของ20ออกมามีค่าเป็น2คูณ2คูณ5แยกตัวประกอบของ24ออกมามีค่าเป็น2คูณ2คูณ2คูณ3นะคะ สำหรับการหาหรม.ของ16 20และ24ก็ดูพิจารณาดูว่า มีจำนวนใดบ้างที่ทั้ง3ตัวนี้มีร่วมกันเพราะหรม.คือตัวหารร่วมมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูก่อนว่ามีเลขใดบ้างที่มีร่วมกันนะคะ2มีที่16 2มีที่20 2มีที่24เพราะฉะนั้นนะคะ2ตัวแรกนี้ ก็จะมาเป็นตัวหารร่วม ของ16นะคะตัวแรกตัวต่อไป2ตัวนี้มี2ตัวนี้มี2ตัวนี้ก็มี ดึงมาค่ะเป็น2อย่าลืมเอาเครื่องหมายคูณมาด้วยนะคะเครื่องหมายคูณ อันนี้นะคะตัวต่อไปค่ะ2ตรงนี้มีนะคะ แต่ว่าที่20หมด2แล้วเพราะฉะนั้น2อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ2ใช้ไม่ได้2ใช้ไม่ได้เพราะว่าที่20ไม่มี2แล้วตัวต่อไป5มีแค่ที่20แต่ที่16กับ24ไม่มีเพราะฉะนั้น5ไม่เอามาใช้นะคะ3ก็มีแค่ที่24เพราะฉะนั้น3ไม่เอามาใช้ดังนั้นเนี่ยหรม.ของ16 20และ24นั่นก็คือ2คูณ2นั่นเองนะคะซึ่ง2คูณ2มีค่าเป็น4เพราะฉะนั้นหรม.ของ16 20และ24นั่นก็คือ4นั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยจะไม่ได้พิจารณาตัวที่มากที่สุดแต่จะเอาผลคูณของเลขที่มีเหมือนกันเนี่ยมาคูณกันเลยเพราะว่าเราใช้วิธีการแยกตัวประกอบการแยกตัวประกอบเป็นการหาผลคูณอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะไม่ต้องพิจารณาตัวที่มากที่สุดแต่ให้ดูที่ผลคูณได้เลยเพราะฉะนั้นหรม.ของ16 20และ24ก็มีค่าเป็น4นั่นเองนะคะ ต่อไปเราลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ข้อที่ 2 ก็จะเป็นการหาหรมของ 63 105 และ 147 โดยวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ เราก็จะแยกตัวประกอบของ 63 ออกมาก่อน 63 ที่เราคุ้นเคย หาเลขที่เราคุ้นเคยก็คือ 9 คูณกับ 7 9 7 เป็น 63 ถูกไหมคะ 7 7 เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแยกที่ 9 ค่ะ 9 แยกออกมาเป็น 3 คูณกับ 3 นะคะ แล้วก็อย่าลืมเลข 7 เดิมเนี่ยต้องนำมาคูณด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ 63 สามารถแยกตัวประกอบออกมาก็จะได้เป็น 3 คูณ 3 คูณ 7 นั่นเองนะคะ สำหรับ 105 นะคะ เมื่อแยกตัวประกอบออกมาเสร็จแล้วเนี่ย จะได้เป็น 3 คูณ 5 แล้วก็คูณ 7 นะคะ ส่วน 147 เมื่อแยกตัวประกอบออกมาแล้วนะคะ จะมีค่าเป็น 3 คูณ 7 คูณ 7 นะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องแยกตัวประกอบ ซึ่งตัวประกอบจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปผลคูณของจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าถ้านักเรียนแยกออกมาอันนี้นะคะ สมมติว่าแยกออกมาแล้วเป็น9คูณ7แบบนี้นะคะ อันนี้จะไม่สามารถใช้ได้นะคะ ผิด เพราะว่า9เนี่ยยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะอย่างเดียวนะคะ ทีนี้เมื่อนักเรียนแยกออกมาจนเสร็จแล้ว ในการหาหรมของ 16 20ขอโทษค่ะ ตรงนี้ผิดนะคะ การหาหรมของ 63 105 แล้วก็ 147 นะคะ การหาหรมของ 63 105 และ 147 นะคะ เราก็จะมาดูตัวแรกที่มีเหมือนกันทั้ง 3 ที่เลย นั่นก็คือมีที่ 63 มีที่ 105 แล้วก็มีที่ 147 นะคะ ว่ามีเลขอะไรบ้าง นั่นก็คือ 3 ค่ะ 3 มี 3 มี แล้วก็ 3 มีนะคะ แต่ว่า 3 ตัวที่ 2 เนี่ย 3 ตัวที่ 2 ที่ 63 มี แต่ว่าที่ 105 กับที่ 147 ไม่มี เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้จะใช้ไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ 5 5 มีแค่ที่ 105 แต่ไม่มีที่ 63 และ 147 นะคะ เพราะฉะนั้น 3 ใช้ไม่ได้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ลองพิจารณา 7 7 ที่ 63 มี 7 ที่ 105 มี แล้วก็7ที่147มีเพราะฉะนั้น7ใช้ได้แต่ว่าจะเห็นว่า7ที่147ยังเหลืออีก1ตัวนะคะแต่ว่าตรงอื่นเนี่ยไม่มีแล้วเพราะฉะนั้น7ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นหรม.ของ63 105และ147เนี่ย จะมีค่าเป็น3 3นี่นะคะที่มีเหมือนกัน3ตัวดึงมา1ตัว คูณกับ7นะคะ7ที่มีเหมือนกันตรงนี้ เหมือนกัน3ตัวดึงมา1ตัวนะคะเพราะฉะนั้นหรม.เนี่ยก็จะมีค่าเป็น3คูณ7 3คูณ7ก็เท่ากับ21นะคะเพราะฉะนั้นนะคะหรม.ของอันนี้ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะหรม.ของ63 105และ147นะคะ จะมีค่าเท่ากับ21นั่นเองนะคะ ค่ะแล้วสำหรับ เรื่องการหาหรม.โดยวิธีการแยกตัวประกอบนะคะก็ให้นักเรียนนะคะลองไปฝึกทำนะคะลงไปในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะในหน้าที่19 20และ21ค่ะและก็เช่นเคยนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่มีปัญหาหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะก็สามารถทักมาถามคุณครูได้นะคะ